เอ่อกราบเรียนว่าช่วงเช้าวันนี้เนี่ย
อือฮึ
มีกระแสต้องเรียกว่าเป็นกระแสร่ำลือแล้วกัน
ครับ
ตามห้องค้าของหลายโบรกเกอร์
<chuckles>
นะ
ครับ
เอ่อเช้านี้เนี่ยก็มีการเช็คข่าวกันวุ่นวายอยู่สักนิดหนึ่ง
ครับ
คือมันมีกระแสข่าวที่ออกมาตามห้องค้าแล้วก็เป็นการส่งเอ่อไปถึงนักลงทุนรายใหญ่หรือลูกค้ารายใหญ่
อือฮึ
ของโบรกเกอร์แห่งต่างๆสี่ถึงห้า
อืม ๆ ๆ
แห่งด้วยกัน
ครับ
นะฮะว่าในส่วนของ Digital Wallet
อือฮึ ดีจัง
น่าจะผ่านการพิจารณาของกฤษฎีกา
อ๋อ อาๆ
เรียบร้อยแล้ว
ครับเออ
นะแต่ลือกันหนักนะเมื่อเช้าเนี่ย
อืม อ๋อ ๆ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 
คือเรียกว่าแต่ไก่โห่เลยแล้วมาเนี่ยมาถึง
อืม
สี่ห้า โบรกเกอร์
อืม ๆ ๆ
กลายเป็นว่าพอมีการ มีการบอกข่าวในเรื่องนี้กับนักลงทุนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ก็นักลงทุนกลุ่มนี้ก็ทำการ cross check ไปที่อีกโบรกเกอร์หนึ่งเอาปรากฏว่าข่าวเดียวกันแฮะ
เออ เออ
เออมันก็เลยฮือฮาขึ้นมา
ๆ ๆ ๆ อา แล้ว
เพราะถ้าเกิดสมมติมันผ่านจริงอย่างน้อยเนี่ยในเชิง sentiment
ครับ อะฮะ
พวกหุ้นที่เกี่ยวข้องก็คงจะตอบรับเป็นบวกกันก่อน
อืม อา ใช่ แล้วก็ที่สำคัญ ไทม์ไลน์ ด้วยนะคุณวาครับ
อืม
เพราะว่าก่อนอันนี้ ก่อนสิ้นปีเนี่ยก็บอกว่า เออ เนี่ยไปประมาณสักไตรมาส เอ่อ สัปดาห์แรกหรือสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมกรา น่าจะได้ความชัดเจนจากกฤษฎีกา
อืม
เออ มันดูไทม์ไลน์มันคล้องจองกันเหมือนกันนะ นะครับนะฮะ
นั่นสิฮะ ทางเราก็ได้มีการตรวจสอบไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ครับ
สิ่งเดียวที่รัฐมนตรีตอบกลับมาเมื่อเช้าคือการหัวเราะ
ครับ
แล้วก็บอกเฮ้ยน้องพี่ยังไม่ได้รับเรื่องนี้เลย
เออ ๆ ๆเออ
แต่ถ้าได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบบอก
อา เออ นะครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือเห็นการนำเสนอข่าว
อือฮึ
จากสำนักข่าวแห่งหนึ่งก็จั่วหัวไว้น่าสนใจบอกว่าคืบหน้าเงินดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
คาดกฤษฎีกาตอบกลับ สิบสอง มกราคม
โอ้
โดยที่ในเนื้อข่าวเนี่ยก็มีการอ้างอิงนะฮะคุณจุลพันธ์นี่แหละอ้างอิงรัฐมนตรีช่วย
<chuckles> ครับ
คลังว่าเป็นผู้ให้ข้อมูลว่า สิบสอง มกราคมนี้กฤษฎีกาจะมีการตอบมา
อืม
นะฮะทางเราจึงได้สอบถามกลับไปยังท่านรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ท่านรัฐมนตรีระบุว่ายืนยันนะฮะว่าตนไม่เคยพูดถึงเรื่องวันที่ สิบสอง มกราคม
อา
ก็เหมือนกับที่บอกนักข่าวไปเมื่อเช้าว่าตอนนี้รอกฤษฎีกาอย่างเดียว
ครับ อือฮึ อา ๆ ๆ
ยืนยันว่าไม่เคยพูดถึงนะฮะ
อา ไม่ได้พูดว่า สิบสอง จะยังไงนะ ไม่ได้พูดถึงนะครับ เออ <chuckles>
อ่ะอันนี้ก็มาอัปเดตกันเผื่อท่านได้รับข้อมูลที่ส่งต่อกันมาตามไลน์ห้องค้าหรืออย่างไร
ครับ ครับ
ก็จะได้ชะลอคิดพิจารณาสักหน่อย
อืม ๆ
คือ ไม่ใช่อะไรนะ
ครับ
บางทีถ้ามันลือกันไปหนาหูมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วก็จะมีการหยิบจับเอาประเด็นพวกนี้มาเก็งกำไรในตลาดหุ้นแต่อย่างว่าตลาดหุ้น
อือฮึ อา อา
มันก็หนีไม่พ้นเรื่องของการเก็งกำไรกันเก็งกำไรมันก็ต้องเก็งกับข่าว
อา ใช่ เก็งกับข่าว
นะ
<chuckles>
เก็งกับข่าวเก็งกับงบ
อา
เออเก็งต่อเก็งกับการออกกฎหมาย
ครับ อา ๆ
เก็งเรื่องดินฟ้าอากาศ
อา เก็งเรื่องมติ ครม. อะไรก็ว่าไป สสารพัดเลย
ถูกต้อง มันก็คือการเก็งก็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 ไม่ใช่เรื่องผิดแพก
ครับ อือฮึ
เอ่อผิดปกติ
อือฮึ
ใดๆนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นความเสี่ยงถ้าเกิดการกรองข้อมูลมาไม่ดี
อือฮึ อืม
เพราะบางทีเข้าเร็วไปวันหนึ่ง
อ๋อ
เร็วไปสองวันก็อาจจะเกิดความเสียหายได้
เออ ใช่ ๆ เออ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยที่เราก็ตัดสินใจหยิบจับเรื่องนี้มาพูดคุยในรายการเพราะ
โอ้โฮ
กระแสล่ำลือมันหนาหู
อืม
ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
เออ <chuckles>
คือ cross check หลายฝ่าย
อือฮึ
ปรากฏว่าเฮ้ยข้อมูลมันมาลักษณะเดียวกันเลย ก็เลยไม่รู้มีใครเต้าออกมาหรือเปล่า
อืม อาๆครับ
นะฮะก็เลยตัดสินใจเฮ้ยมาพูดถึงในรายการนี้สักหน่อย
อะฮะ
แล้วก็ให้ทางทีมข่าวประสานกับทางท่านรัฐมนตรีเพื่อขอความกระจ่างซึ่งอันนี้ก็คือความกระจ่างที่ได้รับมาล่าสุด
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะฮะ เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องฝากไว้ให้คิด
ครับ
แม้ผ่านกฤษฎีกานะ
อือฮึ
ขั้นตอนต่อไปคือ
เข้าสภา ต้องเอาเข้าสภานะ เพื่อให้สภาเนี่ยก็แน่นอนสภาผู้แทนราษฎร สาม วาระ แล้วก็ไปสมาชิกวุฒิสภาอีก สาม วาระนะ
อืม
ขั้นตอนยังไม่จบแค่กฤษฎีกาไง
กฤษฎีกาต่อไปสภา
ต่อไปสภา
และอาจจะมีโอกาส
ครับ
ได้รับสิทธิพิเศษ
<chuckles> เออ
ให้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญต่อ
เออ ๆ ๆ ปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วไง
กรณี
กรณีพรบเงินกู้ สองล้านล้าน
นะ
เออ
อาจจะได้รับสิทธิพิเศษ
อาจจะได้สุดพิเศษ
ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญต่อด้วย
เออใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันยังค่อนข้างจะต้องใช้เวลาอีกพอสมควร
อือฮึ ครับ
นะแต่ช็อตแรกก็เดี๋ยวรอดูกฤษฎีกา
<clears throat> อือฮึ
ว่าอย่างไร
ครับ